จากซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่สร้างความประทับใจ พวกเขาจะกลับมาอีกครั้ง พบทีมนักแสดงจากซีรีส์เลือดมังกร เสือ สิงห์ กระทิง แรด หงส์ บอยปกรณ์ หญิงรัฐา บอลจิตภานุ มิ้นท์นวินดา มาสุจันยางดีกุล ศิลปินเต็นธีรพักษ์และแหนมรณเดช Rising Star วงทีที วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ร่วมต้อนรับการกลับมาของพวกเขาณสวนเพลิน ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปชมสดทางช่อง ยี่สิบแปด